ครับเกียรติผู้นี่บ่ธรรมดาครับพี่น้องของแท้ ของแท้พี่น้องของแท้
เชิญเชิญ ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาวาได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังประจันวันเพ็ญนั้นเป่งสีอ้ายขอฝากหักน้องจากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้อง